Count the blessing. Count the blessing. นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน Count the blessing. Count the blessing.
ผมเองเคยทำงานรับใช้พระเจ้าอยู่ที่CCIช่วงหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นจบมาใหม่ๆ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องคริสเตียนเลย พอมาทำงานกับCCIก็เปลี่ยนแปลงเป็นคริสเตียน และจากนั้นผมก็ออกจากCCIไปช่วงหนึ่งไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ เข้าไปทำงานวงการบันเทิง ผมก็ได้มีโอกาสได้ไปทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความสามารถ มีความรู้มีฝีมือ อย่างเช่นคุณภัทรวดี คุณเศรษฐาศิราฉายา คุณไพรัชสังวริบุตรคุณไก่วรายุทธเป็นเหมือนครูอะครับ ผมก็เลยได้อะไรต่ออะไรมาเยอะมาก แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า ผมได้รางวัลมารางวัลหนึ่งก็คือการออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม เป็นรางวัลเมขลาจากละครเรื่องนิรมิต ก็ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเรามานะครับ และจากนั้นพระเจ้าก็เรียกกลับมาทำงานที่CCIอีกครั้งหนึ่งครับ ผมมาจากครอบครัวที่ไม่ใช่คริสเตียน เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่มีความรู้เรื่องพระเจ้า แล้วช่วงที่อยู่ที่มช.ครับ ผมก็เข้าไปจอยกับทีมที่เรียกว่าชมรมการแสดง ผมก็เลยมีความรู้เรื่องการเล่นละคร แล้วก็การละครก็ชอบด้วย ปรากฏว่าหลังจากผมจบเนี่ยมีคนมาชวนผมทำงานที่ CCI ผมเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้แต่ด้วยความที่ชอบละคร แล้วก็รู้ว่า CCI เนี่ยทำละครมีการแสดง แล้วก็ที่สำคัญคือเขาก็พาทีมงานเนี่ยไปต่างประเทศ ผมก็สนใจก็มาทำงานกับเขา แรกๆก็แปลกใจมากกับคนที่จบปริญญาเนาะแล้วก็ยังมีความเชื่อแปลกๆชื่อเรื่องพระเรื่องเจ้ามองไม่เห็นแต่ผมก็ปรับตัวให้เข้าให้ได้ก็ใครถามด้วยเชื่อพระเจ้าไม่ก็เชื่อเป็นนักแสดงทำอะไรก็ได้แล้วก็หวังว่าไปนอกกลับมาแล้วก็จะลาออกแต่ปรากฏว่าช่วงเวลานั้นน่ะท่านอาจารย์อรัญยูแบงค์ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการของ CCI ท่านถามผมว่ารับเชื่อพระเจ้าไม่เชื่อถามว่ารับบัพติศมาไหมรับก็ได้ผมรับบัพติศมาเพราะอยากจะท้าทายพระเจ้าว่าถ้าพระเจ้าแน่จริงทำให้เห็นสิรับบัพติศมาแล้วนะแต่หลังจากนั้นสักระยะหนึ่งท่านอาจารย์คงสังเกตอะไรสักอย่างมีอยู่วันหนึ่งท่านก็ถามผมตรงว่าสุจินดาผมถามสุจินดาตรงว่าเชื่อพระเจ้าเปล่า เอาท่านถามตรงผมก็เป็นคนตรงอยู่แล้วว่าไม่อาจารย์ก็ตกใจว่าทำไมไม่เอาก็คุณรับบัพติศมาแล้วคุณเชื่อผมก็ทำอย่างเงี้ยผมรำคาญอาจารย์ <laughs> ผมไม่อยากให้อาจารย์มาพูดมากกับผมอาจารย์ก็บอกถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเย็นนี้กลับไปที่บ้านผม เราลองไปคุยกันดูพอไปถึงบ้านท่านท่านก็ท้าชวนว่าถ้างั้นถ้าคุณอยากรู้จักพระเจ้าคุณลองอธิษฐานสิแต่เมื่อผมอธิษฐานนะครับขณะที่ผมสารภาพบาปเนี่ยปรากฏว่าผมหลับตาอยู่ผมพนมมือผมก็เริ่มสั่นครับเพราะว่าผมสั่นแต่ความรู้สึกผมพยายามบอกด้วยหยุดหยุดลืมตาขึ้นหยุดผมก็สั่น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 ไม่หยุดสักทีนึงสักพักนึงผมก็อาเจียนฮะอาเจียนออกมาแต่ไม่มีอะไรออกมาเลยเป็นแต่ลมฮะผมก็รู้สึกว่าท่านอาจารย์ยังอยู่ตรงนั้นผมตกใจมากแต่ผมควบคุมอะไรไม่ได้เลยแต่รู้ตัวไม่รู้ตัวสักพักนึงผมมีความรู้สึกว่ามือที่ผมพนมอยู่เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างรัดที่มือผมมันคล้ายๆงู แต่มันไม่ใช่งูมันอะไรก็ไม่รู้มันเหนียวมันลื่นแล้วมันสกปรกมากผมก็ตกใจมากผมก็บอกท่านอาจารย์อารันว่ามันอยู่ที่มืออาจารย์มันอยู่ที่มือมันรัดมือผมมันอยู่ที่มืออาจารย์ก็สั่งว่าในนามพระเยซูคริสต์คนคนนี้จะเป็นอิสระแล้วท่านก็อธิษฐานหลายครั้งแล้วมันก็สู้ครับผมก็รู้สึกโดนมือผมโดนลังอยู่ตลอดเวลาสักพักหนึ่งครับมันก็เหมือนมีอะไรมาสะบัดสิ่งนี้หลุดออกจากมือผมออกจากตัวผมแล้วผมรู้สึกโล่งแล้วผมก็เริ่มร้องไห้ผมก็ร้องไห้ร้องไห้ร้องอาจารย์ก็ปล่อยจนผมสงบสงบเสร็จปุ๊บก็ค่อยๆรู้ตัวขึ้นอาจารย์ท่านก็บอกว่าเห็นไหมก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรามองไม่เห็นในโลกนี้ อยู่มีวิญญาณชั่วอยู่สุจินดาคุณจะเปิดใจรับพระเจ้าหรือเปล่าแล้วแต่คุณเวลานั้นเองผมก็เลยอธิษฐานและเปิดใจรับพระเจ้าเพราะผมอธิษฐานเปิดรับพระเยซูคริสต์ให้พระองค์มาครอบครองชีวิตก็แปลกมากมันมีอาการรู้สึกโล่งสะอาดแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าวันนั้นนะมันเหมือนท้องฟ้ามันเปิดแล้วมีสีขาวๆแสงสีขาวลงมาที่ตัวผมผมเห็นดอกไม้เป็นแสนๆล้านๆดอกบานรอบๆตัวผมผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นดอกอะไรแล้วผมก็เริ่มหัวเราะหัวเราะหัวเราะแบบพยายามบังคับตัวเองทุกอย่างบังคับไม่ได้แล้วอาจารย์ท่านบอกอยากพูดอะไรพูดเลยผมก็พูดออกมาเป็นภาษาต่างๆครับด้วยความสุขนะฮะไม่ได้ด้วยความน่ากลัวแล้วจากนั้นผมก็สงบลงผมก็เลยเริ่มรู้ว่าพระเจ้าคือฤทธิเดชก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่น้องว่าชีวิตเราพระเจ้าทรงรออยู่เสมอและพระเจ้ารักเรามากครับ หลังจากที่ผมออกจาก CCI ไปแล้วเนี่ยผมก็เข้าสู่วงการบันเทิงนะผมต้องไปปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่หมดเลยแต่ผมขอบคุณพระเจ้าที่ผมมีพระเจ้าเข้าไปในวงการบันเทิงเพราะวงการนี้เงินเยอะชื่อเสียงง่ายทุกอย่างล่อแหลมแต่ไม่ใช่หมายความว่าวงการบันเทิงไม่ดีนะครับผมเจอคนดีเยอะมากมายในวงการบันเทิงทำให้ผมมีชีวิตอยู่ได้บางครั้งผมเจองานที่หนักมากในวงการบันเทิงแต่พระเจ้าทรงช่วยผมให้รอด ชีวิตผมเปลี่ยนจากสิ่งที่เราทำงานด้วยตัวเราเองเราต่อสู้ด้วยตัวเราเองกลายเป็นว่าในทุกงานเราวางพระเจ้าไว้และที่ยิ่งกว่านั้นผมกลับมาที่ CCI ครับผมอยู่วงการบันเทิงผมทำงานกับคนที่คล่องหมดทุกอย่างทุกคนเป็น professional ผมกลับมา CCI เพราะว่าพระเจ้าทรงเรียกกลับมาอยู่ที่นี่มันต่างจากที่ผมอยู่วงการบันเทิงที่นี่ทุกคนไม่พร้อมทุกคนมีขีดจำกัดมีวันหนึ่งผมโกรธมากผมโกรธมากด้วยความคุ้นชินที่ผมทำงานที่เป็น professional มาตลอดผมก็โกรธเพราะน้องไม่เตรียมงานผมโกรธมากโกรธจนแบบผมทนไม่ไหวผมเดินออกไปที่ด้านหลังของ CCI เป็นสนามหญ้ากว้างๆผมก็นั่งอธิษฐานด้วยความโกรธว่าพระองค์เจ้าข้า ให้ผมกลับมาทำไมมีเสียงเบาๆตรัสข้างหูก็ไปเรียนรู้เยอะแล้วไปเห็นเยอะแล้ว กลับมาสอนเขา พี่น้องครับ ผมเปลี่ยนความคิดหมดทุกอย่าง เมื่อก่อนเคยเป็นคน perfectionist เนาะทุกอย่างต้องสมบูรณ์ทุกอย่างต้องอย่างนี้ผมเริ่มรู้ว่าพระองค์ทรงสอนเราให้รอบคอบพระองค์อยากให้เราเป็นคนที่เลี้ยงดูคนอื่นทำให้คนอื่นเติบโตผมก็จะใจเย็น ลงเยอะเห็นว่าพระเจ้าทำงานในชีวิตของเราตั้งแต่เราวันรับเชื่อเราเติบโตขึ้นพระองค์ไม่เคยหยุดก่อสร้างเราเพราะฉะนั้นผมเองก็เติบโตทุกวันทุกวันไม่ใช่สมบูรณ์แล้ว สำหรับตัวผมวันนี้เป้าหมายของผมอย่างเดียวรับใช้พระเจ้าในรูปแบบที่พระองค์ทรงนำผมไม่รู้พระเจ้าอาจจะทรงนำผมไปทำที่นี่พระเจ้าอาจจะทรงนำผมไปทำที่นั่นถึงแม้บางที่มันจะอึดอัดมากผมจะต้องดูว่ามันมีสันติสุขตรงไหนถ้ามีสันติสุขตรงนั้นแสดงพระเจ้าทรงนำแล้วแต่ถ้าดูแล้วไม่มีสันติสุขต้องรีบถอนตัวเพราะมันไม่ใช่ผลจากพระวิญญาณ จงนิ่งเสียรู้ไว้เถิดเราคือพระเจ้าเราเป็นที่ยกย่องของโลกบางทีผมอยากจะโวยต้องนิ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เตือนใจผมมากเราจะกลัวอะไรล่ะคือพระเจ้าทรงสัญญาแล้วก็นิ่งสิอย่าโวยวายอย่าทำอะไรให้มันร้าวฉานไปกว่านั้นนิ่งนิ่งอันนี้คือสิ่งที่ผมยึดไว้เป็นหลักแล้วก็เตือนใจตัวเองตลอดเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไปอาละวาดใส่คนอื่นอย่างที่ตัวเองเคยเป็นอันนี้สำคัญมากแล้วก็บางทีเราขึ้นจริงๆต้องรีบเดินหนีแล้วก็ไปท่องพระคัมภีร์จงนิ่งเสียจงนิ่งเสียช่วยได้มากเลยผมก็เลยยึดถือไว้สำหรับตัวผมเองครับ
ฉันได้วางใจในพระเจ้า เดิน ไปกับพระองค์ ฉันได้วางใจในพระองค์ ทรงประทานบทเพลง เมฆบดบังฟ้าพายุร้ายคล้ายจะให้หวั่นไหว ฉันได้วางใจในพระเจ้า ไม่เคยตกใจกลัว พระองค์ทรงเป็นเพื่อน ที่ได้ไว้วางใจ และไม่เคยเลวไหล ไม่ว่าแห่งใดๆ